ครับสวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับผมสวัสดีฮะ วันนี้ก็จะมาพูดมาคุยวันนี้ถ่ายนอกสถานที่ ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศนะครับ นึกขึ้นได้นะครับวันนี้อยากจะคุยเรื่องการเป็นพิธีกรหรือการเป็น เอ็ม ซี นะฮะ ตั้งแต่ผมแสดงตลกมาแล้วก็ได้เป็นพิธีกรต่างๆนะครับงานสันทนาการงานทุกอย่างที่เคยทำมานะฮะ ก็อยากจะมาแบ่งปัน ไม่ถือว่าสอนเนาะไม่ถือว่าสอนเขาเรียกว่ามาแบ่งปัน เอาข้อดีที่ผมเคยทำงานแล้วประสบความสำเร็จมาเล่าสู่กันฟังหรือมาสนทนากันเนาะว่า ผมทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จในการเป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกรโดยเฉพาะ พิธีกรสันทนาการ พิธีกรสันทนาการนะฮะ ผมรับนะฮะสองปีสามปีคิวเต็มหมดเลยนะครับ นะฮะเนี่ยเราพูดถึงในอดีตนะครับปัจจุบันนะฮะโควิดมาก็เลยเงียบนะ <laughs> โควิดมาก็เลยเงียบอย่างนี้ครับ ผมอยากจะเล่าให้ฟังทีละข้อทีละข้อก็แล้วกันนะครับ ผมพูดถึงพิธีกร พิธีการก่อน พิธีกรมีสองอย่างครับหนึ่งพิธีกรพิธีการนะครับข้อสองพิธีกร สันทนาการนะครับ อยากจะบอกทีละข้อละข้อพิธีกร พิธีการเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เวลาเล่าเรื่องนะครับ เวลาจะมีแขกรับเชิญเนี่ย พิธีกรเนี่ยจะต้องเชิญแขกจะต้องเล่าจะต้องสร้างความตื่นเต้นทุกอย่าง แต่หลายคนนะครับ เข้าใจผิด ไปเล่าเสีย จนแขกรับเชิญเนี่ย งง งงเพราะอะไรครับไปเล่าชีวิตไปเล่าประวัติไปเล่าการทำงานของเขา แล้วก็ เชิญเขาขึ้นมา เชิญแขกขึ้นมาปราศัย แขกขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ปรากฏว่า บอกเล่าเรื่อง ของเขาเสียหมดเลยแบบนี้ฮะ บางคนยังไม่รู้ตัวอีกนะ ยังไม่รู้ตัว พอแขกขึ้นมาปุ๊บโอ้โห พิธีกรเนี่ยรู้สึกว่า เล่าประวัติผมซะหมดเลยผมจะไปเล่าอะไร หลงดีใจ คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งสุดยอด แต่ที่ไหนได้ เขากำลังกระแนะกระแหนคุณอยู่ คุณเล่าเสียขนาดนั้นแล้วแขกรับเชิญจะเล่าเยื่องใดครับ เนี่ยสำคัญเลยครับ เล่าแค่นี้พอครับ เล่าแค่ประวัติการเป็นมา แล้วเขาคิดยังไง แล้วก็ทำอะไรถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็จบ แล้วก็บอกว่าท่านลองมาฟังดูก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรถึงประสบความสำเร็จขอเสียงปรบมืออย่างเงี้ยครับ คือเล่าแบบนี้พอ อย่าไปเล่าโอ้โหลงดีเทลซะลึกเลยครับ แบบนี้ เสียหายครับเสียหายเพราะอะไรคุณเล่าซะหมดเลย จบครับ ในเมื่อฉะนั้นนะครับ การเป็นพิธีกรการเชิญเกสต่างๆหรือการ พูดแบรนด์ต่างๆโอเคถ้าเป็นพิธีกรคุณจะคุยเรื่องแบรนด์ต่างๆโอเคคุณลงลึกเลย ลงลึกเลยแบรนด์นี้สร้างยังไงแบรนด์นี้ทำยังไงมีส่วนไหนเป็นส่วนผสมนี่คุยไปเลย คุยได้นะฮะ แต่ถ้าคุณเชิญแขกรับเชิญเนี่ยอย่าเล่าหมดถ้าเล่าหมดแล้วคนฟังไม่ตื่นเต้น ความตื่นเต้นอยู่ที่แขกรับเชิญ นะครับถ้าแขกรับเชิญเนี่ยความตื่นเต้นเขาจะเล่าเองเขาจะมีจังหวะของเขาเองนะฮะ ขอฝากนะครับ ท่านที่เป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกรทั้งหลาย ไม่ต้องไปล้วงลึกเจาะลึก อะไรมากมายเพียงสร้างความตื่นเต้นให้คนอยากจะฟัง แขกรับเชิญวันนี้ พอแล้ว แล้วเวลาแขกจบนะครับ ผู้ปราศัยจบ ไม่ต้องไปตอกย้ำอะไรมากมายไม่ต้องไปให้ข้อคิด ไปให้อะไรหลายคนนะครับเป็นพิธีกรเนี่ยชอบให้ข้อคิดชอบให้แง่คิดชอบให้อย่างงุ่นชอบให้อย่างนี้ ผมลองดูแล้วครับผมทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จคุณเป็นพิธีกรมีหน้าที่เชิญแล้วก็สรุปนิดหน่อย เขาเรียกว่า ยกยอปอปั้นหรือ ให้สรรเสริญกับเขาฮะให้เขามีแบบมีความตื่นเต้นฮึกเหิม เชิญเข้ามาทั้งทีต้องให้เขาฮึกเหิมอยากจะคุยอยากจะเล่าเรื่องความสำเร็จของเขาให้เราฟัง แค่นั้นแหละครับ การเป็นพิธีกรพิธีการนะฮะไม่ต้องเล่าเยอะนะครับอันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะครับว่าการเป็นพิธีกรนะฮะ ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จทำยังไงถึงล้มเหลว ผมเคยล้มเหลวแล้วก็สำเร็จในสิ่งเหล่านี้ก็อยากมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะฮะ ท่านฟังแล้วชมแล้ว ถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ คอร์สออนไลน์ผมก็มีคนมาเรียน ทุกวันนะครับวันละคนสองคนสามคนรับเยอะไม่ค่อยได้รับแค่นี้แหละครับ ขอฝากไว้ด้วยครับจากใจครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ ขอสวัสดีครับ